ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการนี้เป็นไปเพื่อความไม่ตั้งมั่นแห่งธรรมวินัย คือ 1. ไม่เคารพพระศาสดา 2. ไม่เคารพพระธรรม 3. ไม่เคารพพระสงฆ์ 4. ไม่ศึกษาในพระธรรมวินัย และตรัสต่อว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการนี้เป็นไปเพื่อความตั้งมั่นแห่งธรรมวินัย คือ 1. เคารพพระศาสดา 2. เคารพพระธรรม 3. เคารพพระสงฆ์ 4. ศึกษาในพระธรรมวินัย คำอธิบายในอรรถกถา อรรถกถาได้ขยายความไว้ว่า ไม่เคารพพระศาสดา หมายถึงการไม่ทำตามโอวาทของพระพุทธเจ้า ไม่ระลึกถึงพระมหากรุณา ไม่เคารพพระธรรม หมายถึงไม่สนใจเรียนรู้ ไม่ท่องจำ ไม่ภาวนาให้เกิดผลจริง ไม่เคารพพระสงฆ์ หมายถึงไม่ให้ความสำคัญกับพระอริยสงฆ์ ไม่ฟังคำสั่งสอนของท่าน ไม่ศึกษาในพระธรรมวินัย หมายถึงไม่เล่าเรียน ไม่ใฝ่ศึกษา หรือเรียนแล้วไม่ปฏิบัติจริง ในทางตรงกันข้าม ถ้าภิกษุยังเคารพทั้งสี่ประการนี้ พระศาสนาก็จะมั่นคง อธิบายว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้เพียงบอกเหตุแห่งความเสื่อม แต่ทรงตีคู่กันด้วย เหตุแห่งความตั้งมั่นเสมอ ถ้าไม่เคารพ ศาสนาเสื่อม ถ้าเคารพ ศาสนาดำรงมั่นคง สรุป พระพุทธองค์ทรงตีความเพิ่มโดยตรงในพระสูตรเองเลยครับ คือแสดงคู่ตรงข้ามชัดๆ คือเหตุเสื่อม vs เหตุมั่นคง ส่วนอรรถกถาจะอธิบายขยายเพิ่มเติมรายละเอียดแต่ละข้อ พระไตรปิฎกเล่มที่ 7 อังคุตตรนิกาย จตุกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระศาสนาจะเสื่อมไปเพราะ ภิกษุไม่เคารพพระศาสดา ไม่เคารพพระธรรม ไม่เคารพพระสงฆ์ ไม่ศึกษาในพระธรรมวินัย ถ้าเหตุเหล่านี้มากขึ้น ศาสนาจะเสื่อมลง พระไตรปิฎกเล่มที่ 22 อังคุตตรนิกาย ทศกนิกาย แต่ในฉบับ 15 เล่มจะถูกรวมย่น พระองค์ตรัสว่า ธรรมวินัยจะตั้งอยู่ 5,000 ปี 1,000 ปีแรกมรรคผลเต็มบริบูรณ์ ต่อมาค่อยๆเสื่อม เหลือเพียงศีล สุดท้ายเหลือเพียงพุทธรูป เจดีย์ให้บูชา พระไตรปิฎกเล่มที่ 10 ขุททกนิกาย ธรรมทัตถกถา ในอรรถกถา กล่าวถึงตอนพระนางสุภัทา ชายาของพระเจ้าอาชาตศัตรู พูดว่า เมื่อพระสมณโคดมสิ้นพระชนแล้ว ศาสนาจะสิ้นไป พระอานนท์แย้งว่า ตราบใดที่ยังมีพระอรหันต์ศาสนายังดำรงอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสเกี่ยวกับอวิชชา อวิชชาเป็นรากเหง้าของสังสารวัฏ พระองค์ตรัสไว้หลายแห่งเช่น พระไตรปิฎกเล่มที่ 11 สังยุตตนิกาย มหาวรวรรคปฏิจจสมุปาทสังยุต อวิชชาสูตร ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า อวิชชามีเหตุมีปัจจัย ไม่ใช่เกิดขึ้นลอยๆ เหตุให้เกิดอวิชชาคือ อาสวะทั้งหลาย ตรัสชัดว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร และเป็นจุดเริ่มของปฏิจจสมุปบาท พระพุทธเจ้าตรัสเกี่ยวกับวัตถุมงคล พระองค์ไม่ส่งเสริมมงคลภายนอก แต่ทรงสอนว่ามงคลแท้คือการประพฤติดีปฏิบัติชอบ พระไตรปิฎกเล่มที่ 25 ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะ มงคลสูตร ตรัสปฏิเสธความเชื่อผิดๆว่า มงคลคือฤกษ์ยาม วัตถุหรือพิธีกรรม ทรงแสดงมงคล 38 ประการเช่น การไม่คบคนพาล การคบบัณฑิต การเคารพผู้ควรเคารพ การศึกษาพระธรรม การประกอบสัมมาชีพ การเจริญเมตตา สมาธิ ปัญญา เป็นต้น สุดท้ายพระองค์สรุปว่า การบรรลุนิพพานเป็นมงคลสูงสุด นี่คือการลบล้างความเชื่อวัตถุมงคล แล้วหันมาสู่ธรรมะเป็นมงคลแท้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระธรรมจะดำรงพระศาสนา พระไตรปิฎกเล่มที่ 10 มหาปรินิพพานสูตร ดีฆนิกาย มหาวรรค ตอนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระอานนท์กราบทูลถามว่า เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว ใครจะเป็นศาสดาแทน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมและวินัยที่เราตถาคตแสดง แล้วบัญญัติไว้แก่เธอทั้งหลาย นั่นแหละจักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายภายหลังเราล่วงไป นี่เป็นพุทธพจน์สำคัญยิ่งครับ เพราะเป็นการตั้งพระธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนพระองค์ 1. ในพระวินัยปิฎกเล่มหนึ่ง ปาราชิกขันธกะ พระองค์ตรัสบัญญัติว่า ภิกษุใดอวดอุตริมนุสธรรมที่ตนไม่มี ที่ไม่จริงว่าเรามีเราเป็น ภิกษุนั้นเป็นปาราชิกไม่พึงอยู่ร่วมในสงฆ์ นี่เป็นปาราชิกข้อ 4 ชัดที่สุด คือถ้าพระใดอวดว่าตนได้ฌาน ได้อภิญญา เป็นพระอรหันต์เป็นต้น ทั้งที่ไม่จริง ขาดจากความเป็นพระทันที อันตรายร้ายแรงกว่าปาราชิกข้ออื่นๆ เพราะทำให้พระศาสนาถูกบิดเบือนโดยตรง สรุปใจความ 1. อวิชชา คือรากเหง้าของสังสารวัฏตรัสไว้ในสังยุตตนิกายเล่มที่ 11 2. วัตถุมงคล ไม่ใช่สิ่งภายนอก ตรัสในมงคลสูตรว่า การประพฤติดีเท่านั้นคือมงคล 3. พระธรรมวินัยจะดำรงพระศาสนา ตรัสชัดในมหาปรินิพพานสูตรเล่มที่ 10 1. ในพระวินัยปิฎกเล่มหนึ่ง ปาราชิกขันธกะ หลังจากตรัสบัญญัติข้อ 4 แล้ว พระองค์ยังอธิบายว่า การอวดคุณวิเศษที่ไม่มีจริงทำให้พระศาสนาเมาหมอง เป็นการลวงญาติโยมให้ศรัทธาผิดทาง เป็นเหตุให้พระธรรมเสื่อมสูญ เพราะชาวบ้านหมดความเชื่อถือ